สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการพยากรณ์ในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นั่นก็คือนับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ก็ระยะเวลาประมาณ สอง เดือน สอง เดือนกว่าๆตรงนี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีทิศทางจะมีแนวโน้ม จะมีเรื่องราวดีๆ ต้อนรับสิ้นปีนี้ไหมเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปีนี้ยังถือว่าคุณยังได้รับลาภผลที่ดี ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานหรือด้านการเงินนะคะ คุณมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับทางการเงินอย่างต่อเนื่องค่ะ ในช่วง สอง เดือนสุดท้ายเนี้ยมันจะมีสิ่งที่คุณยังคิดมาก ยังมีความกังวล ยังมีความอึดอัดใจอยู่บ้าง ซึ่งไอ้เจ้าความกังวลความอึดอัดใจเหล่านี้ บางทีแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ หรือสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนมันยังไม่ทันได้เกิดขึ้นเลยค่ะ แต่คุณคิดไปเองทั้งๆที่มันยังไม่เกิดขึ้น คือคุณเครียดไปก่อน เอาง่ายๆก็จะเป็นประมาณนั้น คือเครียดไปก่อน คิดมากไปเอง เรื่องราวยังไม่เกิดนะคะ ก็กังวลไปก่อน วิตกไปก่อน อารมณ์จะเป็นประมาณนี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีบางครั้งบางช่วงบางตอนที่มีอาการจิตตกนะคะ และ ความเครียดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย อย่างที่สมัยอธิบายไปว่ามันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงสองเดือนนี้จริงๆก็ได้ หรือบางคนอาจจะยังไม่เกิดก็ได้ ถ้าคุณมีความเครียดใดๆเกิดขึ้นอย่าเก็บไว้คนเดียวนะ อันนี้ขอเตือนไว้นะคะ เล่าให้คนที่ไว้ใจฟัง เล่าให้เพื่อนฝูงคนสนิทฟัง ปรึกษาคนรักคู่รัก เล่าให้ญาติคนสนิทฟัง แบบนี้ก็จะช่วยผ่อนคลายนะคะ แล้วก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นเปิดรับฟังคำแนะนำของคนรอบข้าง อะไรที่ปรับใช้ได้เอามาปรับใช้ อะไรที่ทำไม่ได้ก็ค่อยๆพิจารณากันไป เป็นลักษณะนี้จะดีกว่านะคะ เมื่อต้นคลิปได้บอกไปแล้วว่าลาภผลที่ดีทั้งด้านการงานและด้านการเงินยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพราะอะไร เพราะดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยได้ดีตั้งแต่ช่วงกลางตุลาคมเป็นต้นมาแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ สายงานใดที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม ครีมบำรุงนะเสื้อผ้าหน้าผมสายงานใดที่เกี่ยวข้องกับการ ขายของกินของใช้เครื่องอุปโภคบริโภคแบบนี้ค่ะ ก็จะมีมุมที่ดีการค้าการขายราบรื่นและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ยังตกงานหรือว่างงานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งาน หางานได้สมัครงานได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์เนื้อหอมในเรื่องของการงานอยากจะมีคนมาร่วมงานกับคุณนะคะ อยากจะมีคนดึงตัวคุณไปร่วมงานด้วยประมาณนี้นะ เพียงแต่คุณมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่นั่นก็คือ ความดีความรู้ความสามารถบางอย่างของคุณ คนอื่นอาจจะยังไม่เห็น อาจจะยังไม่เป็นที่เตะตาต้องใจของใครบางคนนะคะ ของหัวหน้างานของลูกค้า คือตัวคุณมันอาจจะยังไม่แสดงความโดดเด่นออกมา แต่อย่างไรก็ตามอย่าท้อ ขอให้คุณลุยและสู้ต่อไปในเรื่องของการงานเดี๋ยวดีเองนะ การงานใดที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำร่วมกันกับคนรักคู่รัก หรือคนในครอบครัว เพื่อนหรือญาตินะคะ มีเกณฑ์ที่จะราบรื่น คุณจะได้หุ้นส่วนที่ดี จะช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะคะ ในจังหวะที่มันรุ่งเรืองคุณและหุ้นส่วนของคุณก็จะช่วยกันทำกำไรจากสิ่งนั้นได้ดีนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ในช่วงปลายปลายปีนี้นะคะ บางคนบอกว่ารอเริ่มมกราปีหกหกเลย ไม่ต้องรอจริงๆเลยนะ เริ่มได้เลยนะคะ กิจกรรมใหม่ๆ กิจกรรมทางการงานที่คุณมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีขอให้เริ่มได้เลยนะ อะไรที่รอหรือว่าชักช้าจนเกินไป บางทีมันอาจจะมีคนอื่นทำตัดหน้า อันนี้ขอเตือนกันไว้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ได้รับการบริการได้รับการเกื้อกูลที่ดีจากบุตรบริวาร ใครที่มีลูกน้องมีพนักงาน ลูกน้องพนักงานของคุณก็จะทำงานให้คุณได้ดี เป็นมือซ้ายมือขวาให้คุณได้ดีนะคะ เกื้อกูลคุณนะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีบุตรบริวารแต่มีลูกหลาน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากลูกหลาน หรือไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นจังหวะที่ลูกหลานคุณอาจจะสร้างความอึดอัดใจ สร้างความเดือดร้อนใจบางอย่าง มันเป็นไปได้ทั้งสองกรณีเลยนะ ในช่วงนี้ก็อยากจะให้รอบคอบกันสักนิดหนึ่ง ถ้ามีเรื่องร้อนใจ หรืออึดอัดใจเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะ อย่าเพิ่งโวยวาย ต้องบอกแบบนี้อย่าเพิ่งโวยวาย ใช้สติดูที่มาที่ไปของปัญหาแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆแก้ อย่างไรก็ตามบุตรบริวารเขาจะเกื้อหนุนคุณไปอีกยาวเลยนะคะ อย่าเพิ่งทำให้เขาขวัญหนีดีฝ่อในช่วงนี้นะ เรื่องการเงินนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะสองเดือนนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเจอกับของพังของชำรุดค่อนข้างยาก มีเกณฑ์ที่จะซื้อของออนไลน์หรือซื้อของอะไรมาแล้วมันใช้ได้ไม่นานก็พังและประมาณนี้ค่ะ เหมือนได้ของไม่ตรงปก อันนี้ต้องดูแลให้ดีนะ ต้องระมัดระวังให้ดี แต่คุณยังมีโอกาสที่จะสร้างเงินได้ มีเกณฑ์ที่จะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ คุณจะมีหัวคิดในทางการเงินที่ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นแบบนี้ค่ะ ในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้ อะไรที่คุณเคยสูญเสียไปก่อนหน้านี้ อะไรที่คุณเคยขาดทุน อะไรที่คุณเคยทำหาย ทำพังหรือทำชำรุด มันมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคืนนะ บางอย่างที่มันสูญเสียไปกลับกลายเป็นว่าในช่วงสองเดือนสุดท้ายเนี้ย มันจะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม ปังกว่าเดิม อารมณ์เป็นประมาณแบบนี้นะคะ เหมือนประมาณว่าคุณทำโทรศัพท์เครื่องเก่าพัง แล้วช่วงสองเดือนสุดท้ายคุณมาซื้อ อ้าว โอเค ซื้อจัดเต็มไปเลยเครื่องใหม่ รุ่นใหม่เลย ราคาแพงเลย เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วถามว่าคุณมีเงินใช้จ่ายไหม ยังมีเงินใช้จ่าย คุณก็มีเงินที่จะได้สนองความต้องการให้กับตัวเองด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้รับข่าวของญาติที่อยู่ทางไกล หรือข่าวใดๆก็ตามที่มันมาจากทางไกลที่มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อาจจะไม่ค่อยดีนัก ต้องระมัดระวังคนทางไกลโทรมาหยิบยืม ต้องระมัดระวังเพื่อนที่ไม่ค่อยได้คุยกันโทรมาหยิบยืม ต้องระมัดระวังคนรู้จักคนสนิทสนมนี่แหละมาหยิบยืมเงินคุณนะคะ ก็ดูให้ดีพิจารณาเอาเป็นรายบุคคลไปว่าใครควรให้ใครไม่ควรให้ อันนี้สมัยไม่ไม่สามารถที่จะตัดสินใจให้ได้นะคะ แต่ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังการขัดแย้งทางการเงิน มีเกณฑ์ได้รับเงินล่าช้า ใครที่รับปากอะไรกับคุณว่าเขาจะจ่ายเงินคุณวันนั้นวันนี้อาจจะถูกเลื่อน อาจจะไม่เป็นไปตามกำหนด อันนี้ก็ต้องดูให้ดี ลูกหนี้อาจจะเลื่อนนัดผิดนัด หรืออาจจะมีปากเสียงในเรื่องของเงินเงินทองทองคดีความต่างๆนะคะ ดาวการเงินโคจรเดินเร็วด้วยนะ ในหนึ่งเดือนคือหนึ่งเดือนพฤศจิกายนดาวการเงินของคุณโยกย้ายถึงสามราศีด้วยกัน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเร็วและมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ถ้าโอกาสใดที่มันเป็นจังหวะและโอกาสที่จะได้เงินก็ขอให้พยายามกอบโกยให้ได้มากที่สุด มันเป็นจังหวะขาขึ้นของคุณ แต่ถ้าโอกาสใดที่โอ้เดี๋ยวก็เสีย เดี๋ยวก็จ่าย เดี๋ยวก็เจอของเสียของพัง คุณต้องพยายามหยุดอยู่กับที่นะคะ แล้วคิดและพิจารณา ถ้าออกเดินทางได้ให้เดินทาง มันเป็นการแก้เคล็ดนะ หรือเป็นไปได้เอาเงินไปฝากไว้กับคนที่ไว้ใจเลย โอนเงินไปให้คุณพ่อ โอนเงินไปให้คุณแม่ นะคะ แล้วก็จะใช้จ่ายอะไรให้แม่โอนกลับมาคืนนะ อันนี้ในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่ใช้โซเชียลเป็นโอนเงินเป็นนะ หรือว่าถ้าเกิดใช้ไม่เป็นถ้าอยู่บ้านด้วยกันอยู่แล้วฝากไว้ที่ท่านเลยนะคะ จะใช้จ่ายอะไรค่อยเหมือนไปขอเงินท่านอ่ะแม่เดี๋ยววันนี้จะใช้ สองพัน วันนี้จะใช้เอ่อ ห้าพัน บาทอะไรก็ว่ากันไปแบบเนี้ยนะคะ เป็นการแก้เคล็ดเล็กๆน้อยๆนะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็เป็นการมา guideline ในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปี ว่าดวงชะตาคุณจะมีทิศทางและแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ